สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะนะ พระจันทร์เต็มดวงเพื่อนๆ รู้หรือยังว่าเราทำอะไรกันมันพระจันทร์เต็มดวงนะ วันนี้ Natalie จะมาเตือนความจำเพื่อนๆว่าคืนสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงนะ เราจะมานำหินเครื่องประดับหรือหินมงคลที่เพื่อนๆมี อย่างของ Natalie มีวันนี้ก็เอาวางอาบแสงจันทร์ไง อาบแสงจันทร์คืนพระจันทร์เต็มดวงเพื่อนๆ ถ้าใครที่เคยดูคลิปก่อนของ Natalie ก็จะบอกว่าคืนพระจันทร์เต็มดวงอย่าลืมเอาหินมงคลที่เราสวมใส่ทุกวันนะ มาล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็เอามาอาบแสงจันทร์กลางคืนทั้งคืนเลยจนกระทั่งเช้าเก็บประมาณสักให้หินได้แสงแดดประมาณสักหนึ่งหรือสองชั่วโมงประมาณสักแปดโมงก็เก็บได้แล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวมาเตือนความจำเพื่อนๆก่อนก่อนที่เราจะเอาหินมาอาบแสงจันทร์เนี่ยนะ ก็ล้างก่อนเมื่อกี้ที่เราบอกก็คือว่าล้างนำหินเพราะหินเนี่ยเราใส่ใช่ไหมแล้วบางทีก็อาจจะเปื้อนเหงื่อใครสกปรกแล้วก็บางทีมันก็หินเนี่ยมันเป็นหินที่แบบว่ามีพลังพิเศษเป็นเป็นพลังหินนะพลังอำนาจหินก็คือว่ามันช่วยอะไรได้หลายๆอย่างนะถ้าเล่าแล้วมันยาวถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็กลับไปดูคลิปนะ Natalie จะใส่คลิปไว้ไว้ว่าคลิปไหน สีอะไรหินอะไรมี มีประโยชน์ยังไงแล้วก็ใช้ยังไงนะคะใช้อย่างไรถึงได้ดีมีประโยชน์แล้วก็ มีอะไรนะพลังแบบไหนนะโอเคก็คือบอกเพื่อนๆว่าก่อนที่จะนำหินมาอาบแสงจันทร์ล้างก่อนนะการล้างหินก็คือมีคลิปอยู่เหมือนกันอย่าลืมไปดูนะคะล้างหินก็ คือบางอย่างก็ไม่อยากให้ล้างด้วยน้ำยาล้างหรือว่าอะไรเพราะว่ามันอาจจะทำให้ ดำหรืออะไรได้เพราะว่าอันนี้เป็นหินมงคลซึ่งมันก็ไม่ใช่บางทีเขาก็ใช้ทำมาจาก เอ็นจากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำมาจากเงินอะไรพวกนี้อย่าง Natalie จะไม่ได้ล้างน้ำยาล้างจานหรือว่าหรือใช้น้ำยาอะไรล้างแค่ล้างสิ่งสกปรกที่เหงื่อใครอะไรนิดๆหน่อยๆหรือใครจะล้างใครจะล้างด้วยน้ำเกลือบางคนก็ก็ล้างด้วยน้ำเกลือก็มีนะเพื่อนๆก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องระวังนะคะต้องดูด้วยว่าหินบางอย่างล้างได้หินบางอย่างล้างไม่ได้นะแต่ล้างน้ำเปล่าน้ำสะอาดน้ำเปล่าวางที่ก๊อกแล้วก็ให้น้ำไหลผ่านทิ้งไปผ่านทิ้งไปนะเรียกว่าเขาล้างเอ่อ energy ที่ไม่ดีนะพลังที่ไม่ดีเพราะว่าหินบางอย่างเนี่ยเขาดูดพลังที่ไม่ดีมานะคะซึ่งเขาช่วยซึมซับพลังที่ไม่ดีที่ก่อนที่จะเข้ามาหาตัวเราก็คือเรียกว่าล้างเอ่อพลัง negative ออกพลังไม่ดีออกจากหินนะให้เหลือแต่ความใสสะอาดแล้วก็พลังที่ดีนะพลังที่ดีก็คือเราจะเอามารับพลังจากแสงจันทร์ค่ะเพื่อนๆพระจันทร์เต็มดวงนี่คืนนี้ที่ Natalie มาจัดตรงนี้ก็คือพระจันทร์เต็มดวงนี่เห็นไหมคะนี่วันนี้มาดูดูพระจันทร์เต็มดวงนี่พระจันทร์เต็มดวงอยู่ข้างบนค่ะ นะเราจัดซุ้มวันนี้ก็ Merry Christmas ดูสิคริสต์มาสใช่ไหมบัดดี้ <laughs> โอเค ก็อยากจะมาเตือนความจำเพื่อนๆแหละอย่าลืมล้างหินเอ่อพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ค่ะคืนนี้นะก็รู้แล้วดูคลิปนี้นะพรุ่งนี้ดูคลิปนี้ก็หลังจากนี้อีกวันสองวันพระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่เพื่อนๆก็ทำได้นะล้างหินก่อนแล้วอาบแสงจันทร์สักคืนสองคืนนี้ยังพระจันทร์ยังเต็มดวงยังใช้ได้อยู่เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามีเคสพิเศษนะเราจะให้เอมมี่มาเล่าให้ฟังว่าเขาใช้หินเอ่อ Rose Quartz นะ Natalie ให้ Rose Quartz เขาเป็นเอ่อของขวัญสำหรับเอ่อ birthday เขาแล้วเขาก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเออเขาใช้ไปแล้วมันเป็นพลังพิเศษยังไงนะโอเคนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาคุยกับเอมมี่กันนะคะ Merry Christmas and Happy New Year นะ
เย้ วู้ <laughs>
สีแดงระเบิดตรงนี้เพื่อนๆอะไรมาจะขนาดนั้นฉลองคริสต์มาสช้าไปหน่อยแต่เราฉลองสองงานคริสต์มาสกับ
อืม
Happy New Year เอาละมาเข้าเรื่องกันนะนี่ มันเลิศขนาดไหน นี่ Rose Quartz นี่วันนี้น้องเอมมี่อ่ะเขาอยากจะมาแชร์ว่าที่ป้าให้ Rose Quartz เขาเนี่ยแล้วเขาเนี่ยประสบการณ์เป็นยังไงมั้งหน้านี่บานเป็นจานโดกระโดงเลยหน้าบานเป็นจานเพิงนะอ้าวเดี๋ยวเราจะให้เอมมี่เล่านะว่าเขามีทีเด็ดอะไรแล้วก็ได้ดียังไงจากไอ้ Rose Quartz ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นหินที่เรียกว่าโอ้โห ป้าใช้มาแล้วก็ยังประทับใจเลยอยากจะให้หลานได้ใช้บ้างก็เลยยกให้เขาวันเกิดนะก็เลยเดี๋ยวให้เขามาเล่านะว่าเป็นไงโอเค
อ่า โอเค
เอมี่เป็นไงบ้าง Rose Quartz ที่ป้าให้ไปวันนั้นเป็นไงเนี่ยในให้ birthday
ดีมากเลยโก ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ แอม
แนะนำไหมสินค้าแนะนำไหมรีวิวนะ
<laughs> เออ เอออันนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นของที่มันต้องมีนะคะ ผู้หญิงทุกคนต้องมีนะคะ <laughs> ของต้องมีค่ะ คือ
ต้องมีไหมบัดดี้ต้องมีไหม
แอมโสดมากแอมบอกตรง
โสดโสด
แอมโสดมาก และทีนี้คือขอเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยแล้วกันนะคะว่า เอ่อพอโกให้มาในวันเกิดแอมแล้ว และทีนี้โกให้มาช่วงประมาณเอ่อ
ก่อนวันเกิดสองวัน
อ่า ก่อนวันเกิดสองวัน และทีนี้ คือก็ได้มาก็เอาไปล้าง อะไรอย่างเงี้ย เราก็ล้างเราก็เก็บไว้ เราก็ไม่ได้คิดอะไรโกให้มาเป็นของขวัญวันเกิด และทีนี้ แล้วอยู่ดีๆก็คือ คนที่เราเคยรู้จักเคยคุยกัน ก็อยู่ดีๆก็ทักมาหาเราในวันเกิดบอกว่าอยากให้เค้กเราอยากให้ของขวัญเรา อยู่ดีเขาก็เอามาให้ที่หน้าบ้านเลยค่ะ
มาที่นี่เลยแล้วบอกถามแอมเอมมี่ใครเอามาให้เค้กมาให้บอกโกก็ ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็ไม่เคยติดต่อกันมานานคุยกันบ้างก็เป็นเพื่อนไม่ได้ออกเดทด้วยกันไม่ได้อะไรอยู่ๆอยากจะเอาเค้กวันเกิดมาให้
ใช่ งงเหมือนกัน
โอ้โห
คืออยู่ดีก็แบบทักไลน์มาก็คืองงเหมือนกันว่าเฮ้ยอยู่ดีก็มาทักเรามาได้ไงอยู่ดีก็แบบ
ใช่ไหมบัดดี้บัดดี้กินเค้กแอมมี่ไหม
อยากให้ของอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเค้กมาให้เราก็เลยโอ้โหลาบปากกันไปนะลาบปากไปได้กินอร่อยด้วยนะอร่อยด้วยนะคะเอ้
<laughs> อร่อยเลยสองคนนี้อร่อยเลย
ยกินเค้กเค้กอย่างอร่อยเลิศเลยโอ้โห
<laughs> ค่ะ แล้วก็ แล้วคนเนี้ยเขาก็ยังจะแบบว่า ไม่ได้คุยกันนะ ไม่ได้คุยกันแบบเรื่องอื่นเลย นอกจากแบบว่า ตอนเย็นอย่างเงี้ย จะทักมาหาเราว่า ยูอยากกินอะไร ตอนเย็นยูมีกับข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ย ป้ายูกินอะไร เอามากินข้าวยัง อยากซื้ออาหารมาให้อะไรอย่างเงี้ย แบบอยากซื้อขนมอะไรอย่างเงี้ยมาให้ นั่นแหละ มันก็เลยแบบว่าอยู่ดีๆก็แบบ เฮ้ย ได้หรออะไรอย่างเงี้ย เออ ได้หรอแบบนี้ก็ได้หรอ
ตอนตอนเย็นตอนเย็นก็บอกว่าเออจะกินบะหมี่ไหมจะกินราดหน้าไหม
เออ จะกินบะหมี่ราดหน้า
ซื้อราดหน้ามาให้วันหนึ่งซื้ออะไรนะบะหมี่มาให้วันละ
บะหมี่
เดลิเวอรี่ส่งมาถึงนี่มหัศจรรย์มากมหัศจรรย์มาก
อยู่ดีก็มีแบบว่า เดลิเวอรี่ ถึงที่เลยค่ะ
เออแล้วคุยอะไรกันบ้าง
โอ้ ไม่ได้คุยอะไรเลยก็คือแบบว่า ตอนตกเย็นมาสี่โมงครึ่งแบบว่าถามว่า ยูอยากกินอะไร ยู
อ่า
ยูยูกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ
ผ่านเอ่อบะหมี่เจ้าอร่อย อยากซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ดีก็คิดถึงเรา
เออเออโอ้
เออ
เออลาปากพวกเราได้กินเลยอ่ะ
<laughs>
อร่อยด้วยค่ะ
อ่า
ดีดีจริงๆนะคะ
อ่า
แล้วก็
แล้วมีอะไรอีก
เออ
แล้วเวลาเอางี้เดี๋ยวก็ถามว่าเวลาออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนเพื่อนน่ะแล้วเพื่อนเป็นไง
โอ้โห เวลาไปปาร์ตี้กับเพื่อน happy มาก <laughs> ไม่
อ่ะ
ตอนแรกคือเราก็ไปแบบว่านัดปาร์ตี้กับเพื่อน แล้วเราก็ เฮ้ย เดี๋ยวลองแบบว่าใส่ของโกไปดีกว่า เราก็ล้างอะไรให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วเราก็ใส่ไป เราไปปาร์ตี้กับเพื่อน ปาร์ตี้เรานั่งกันห้าหกคนเลยอย่างเงี้ย
อืม
นั่งกันห้าหกคนเลย
อืม
เพื่อนแอมก็โสดอยู่ประมาณแบบว่าสามคน อีกสามคนก็ไม่โสดอะไรเงี้ย รวมแอมด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
และทีนี้
<laughs> ปาร์ตี้จะไปเหรอ
และทีนี้คือแบบว่า
มันจะเคียพี่โกเคียพี่โก
<laughs> นั่นแหละ แล้วทีนี้คือโสดสามคน แล้วก็ไม่โสดสามคน และทีนี้คือ มีคนมาขอเบอร์แอมสี่คนในคืนเดียว
แล้วพวกนั้นนั่งทำอะไรกันอยู่มันไม่ได้ขอคนอื่นหรอ
ไม่ขอแอม ไม่ขอคนอื่นเลย ขอแต่แอมคนเดียว เพื่อนยังบอกเลยว่า สะกิดเข่า ได้อะไรมาแอม พูดอย่างเงี้ย
ได้อะไรมาของนี่
แอมเอาอะไรมาบอกอย่างเเงี้ย
เออ
ไอ้บอกไม่ได้ทำอะไรค่ะ แล้วก็เชิดคอให้เพื่อนดู
โชว์หิน
โชว์หินเชิดคอให้เพื่อนดู
เห็น นี่แหละ Rose Quartz พลังหิน
แล้ว
Rose Quartz
ใช่ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็ไปตามมาหลายๆคน
แล้วเป็นไงเอานี้เดี๋ยวก็ถามอีกอย่าง
โอเค
แล้วเวลาใส่ไปเนี่ยมันเกิดความมั่นใจยังไง
ก็รู้สึกว่าตัวเองสวยมาก
อ๋อ
<laughs>
นี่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 
รู้สึกว่าสวยมาก
ออร่าออก ออร่าออก
ไม่ตอนแรกก็เฉยๆ แต่งตัวออกจากบ้านธรรมดา แต่พอใส่ปุ๊บ ทำไมสวยทำไมเออมั่นใจรู้สึกตัวเองสวยขึ้นเออ
เออเออ เออเลิศไหม
ขนาดนี้
Rose Quartz
เพื่อนๆคิดว่าแอมสวยไหม
แห
<laughs>
อ่ะ อ่ะสองเคสไปละแล้วเคสไหนเวลาไปเดทกันหนุ่มแล้วเป็นยังไง
อ่า โอ้โห
เป็นยังไง
เวลาไปเดทกับหนุ่ม
อยากกินอะไรแล้วได้กินไหมอยากได้อะไรแล้วได้ไหม <laughs> ปฏิได้ไหม
โดน โดนแบบว่าเปย์แบบรัวๆอย่างนี้เลยค่ะ โดนเปย์แบบรัวๆเลยค่ะ คือแบบอยากได้อะไรได้ อยากทำอะไรได้ทำ
อืม
อยากกินอะไรได้กิน อยากได้นู่นก็ได้ อยากได้นี่ก็ได้
เอารถ
คือ คือ
รถคอยแขวนให้วิทย์
<laughs> คือแบบว่าพูดง่ายพูด
บัดดี้อยากใส่อะบัดดี้อยากใส่
เออ
ง่ายแบบว่าเออ
เป็นไงอ่า
พูดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากคนที่เราแบบครั้งแรก
อืม
เดทมีอยู่คนนึงไปเดทครั้งแรกแบบว่า โอ้โห ยากมากแบบว่าเออคุยกันยาก
ยากเออ อ่า
แบบเดินด้วยกันแบบว่ายากอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์เออ
ไม่คันเน็กเลย
ไม่ไม่ connect ไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ยากมาก แต่พอพอเราไปเดทครั้งที่สองเราได้ใส่เออใส่เอ่อหินอันนี้ไป
อ่า
รู้สึกว่าทุกอย่างง่ายคุยกันง่ายแบบหวานขึ้น
แล้ววันนั้นได้กิฟต์อะไรมา
วันนั้นน่ะเหรอคะ ได้กระเป๋ามา
อ่า เว้ยแบรนด์เนมชี
ได้กระเป๋ามาหนึ่งใบค่ะ เพราะนี้เลยค่ะ หินนี่ค่ะ หินอะไรนะโกชื่อหินอะไรนะสีชมพู
Rose Quartz
Rose Quartz เห็นไหม
เป็นหินแห่งความรักนะเป็นใส่แล้วจะมีคนเอ่อรักชื่นชมชื่นชอบทำให้อย่างที่เขาบอกกันแหละว่ามีความรู้สึกว่าความมั่นใจสง่างามเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยอ่ะก็คือออ่ร่าออกอ่ะนะอันนี้คือเป็นความเชื่อนะเพื่อนๆเป็นความเชื่อส่วนตัวก็ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะวิจารณญาณนะเวลาฟังนะอันนี้เป็นการที่ว่าเราแชร์ให้กับเพื่อนๆเพราะว่าเออเราประสบมาก็เลยถ้าใครมี
อือหือ อือหือ ใช
Rose Quartz ก็ลองมาใช้ให้มันมีประสิทธิภาพแต่ข้อสำคัญการใช้หินก็เหมือนการใช้ภาพเหมือนกันขึ้นอยู่กับความเชื่อถ้าเราเชื่อเรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้อันนี้ต้องช่วยเราอะไรเงี้ยก็จะได้ตามที่เราปรารถนานะเพื่อนๆนะนี่แหละก็เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะอ่ะเอมมี่เป็นไงข้อคิดยังไง
ที่หลับ แล้วได้อย่างอีกอย่างอะไรโก
ได้อะไร
อะไร
เออ
อ๋อแล้วก็ได้แหวนมาไม่ได้ใส่มา
นะอยู่ๆก็มีคนให้แหวนเธอ
อ๋อ แล้วก็ได้แหวนมา
เรายังบอกเอ้ยถามเขาก่อนนะแหวนเนี่ยให้เนื่องจากอะไรเขาบอกว่า
อ๋อ เขาเขาให้เพราะเขาอยากให้แบบว่าให้เพราะอยากให้จริงๆไม่ได้ให้เพราะว่าคุณจะต้องมาผูกพันกับฉันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ให้เพราะอยากให้อยากให้จริงๆเออ
อ่า อื มโอ้ยสงสัยปีหน้าหกสี่
แล้วก็ได้ โกแล้วอะไร
จะได้จัดงานที่บ้านเราแล้วมั้ง
อ่า โกแล้วอะไรอีกอย่างเลยนะ
เออ
ที่เครื่องชงกาแฟ
อ๋อไอ้เครื่องดริปกาแฟอันนั้นคือเขาให้เราเพราะว่าเห็นเราอยากได้ <laughs> เราอยากทำกาแฟ
เออมันอยากได้ก็ได้ง่ายๆไง
อ่า อ่า
อ่าอยากได้ก็ได้ง่ายๆไง
นั่นแหละค่ะ
เออ
เดี๋ยวจัดงานที่บ้านเลยนะ
เป็นความเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ
<laughs> เอาละวันนี้เราก็ได้หินอาบเอาเอาหินมาอาบแสงจันทร์กันนะเพื่อนๆก็เอ่ออย่าลืมนะคะก็วันนี้ Merry Christmas and ปีมาเอ่อ Happy New Year นะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆคนนะดูคลิปนี้แล้วชอบบัดดี้ชอบ Natalie ชอบเอมมี่ชอบเอ่ออะไรนะ
เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญคุณเดือนเพ็ญคุณเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ <laughs> คุณเดือนเพ็ญ
คุณเดือนเพ็ญ
คุณเดือนเพ็ญอย่าลืมกดไลค์ให้บัดดี้กดไลค์ให้เราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะเอาละค่ะวันนี้จบแค่นี้ไปก่อนนะคะมืดแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้ครอบครัวเราด้วย
สวัสดีค่ะ
กลับตัวกลับแล้ว
นะคะ
ขณะนี้เป็นเวลาตีสี่ค่ะเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆมีหินมงคลอย่าลืมนำหินมงคลมาอาบแสงจันทร์กันนะคะนี่แสงจันทร์สวยงามมากเลยค่ะ